ไปไหนไปไหน ฮะ
อะไร จะไป ไปเนี่ย
ไปไหน
ไป อันเดีย ได้ไหม
คืออะไร
มันคือมันคือร้านเหล้า
ร้านเหล้า
เออ
ขอไปร้านเหล้าไปกับใคร
ใช่ ไปกับเพื่อน
กี่คน
เออมีอ๋อม มีอ๋อมตาลเบียร์ กิมอุ๋มจุไล
กี่คน
เอออ๋อมตาลเบียร์อุ๋มจุไลกิม อ่ะอ๋อมตาลเบียร์อุ๋มจุไลกิมหกคน
แล้วถ้าไม่ไปได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นานๆกว่าจะเจอเพื่อน
แล้วไม่ทำงานเหรอ
ฮะ
แล้วเอาเวลา
ทำเสร็จแล้วมาไง
กลับกี่โมงไปแล้ว
เออ กลับกี่โมง
ไม่เกินห้าทุ่ม
ได้
จริง
จริง
แล้วถ้าไม่ให้ไปอ่ะ
ไม่ให้ไปไม่ได้นานๆจะเจอเพื่อนนะ
ใช่เหรอ
อืม
เนี่ยพูดดีๆก่อน
เขาขอไปได้ไหม เขาสัญญาเขาจะลดความอ้วนเลยถ้าเขาให้เขาไป
ใช่เหรอ
ใช่
ต้องห้ามมองผู้ชาย
เออ
ห้ามคุยกับผู้ชาย
เออ
ผู้ชายทักห้ามตอบ
เออ
ผู้ชายขอเบอร์ห้ามให้
ถ้าไม่ให้
ขอไลน์ห้ามให้
ไม่ให้
โอเค
โอเค
กลับห้ามเกินห้าทุ่ม
ได้
ถ้าเกินห้าทุ่มอ่ะ
อืมก็อ้วนแบบนี้ต่อไป
ไม่ ถ้าเกินห้าทุ่มอ่ะ
มันดู
อ้าวถ้าเกินห้าทุ่มอ่ะ
มันดู
โกรธนะ
เอออย่ากอดเขาสิ
แล้วถ้าเกินห้าทุ่มอ่ะโกรธนะ
ไม่โกนหรอกถ้าไปถือเขาจะทักคุยกับเธอตลอดเลย
แน่ ไปกี่โมงอันนี้ดีกว่าไปกี่โมง
อืมยังไม่ได้นะเดี๋ยวจะบอกอีกที
โอเคห้ามเกินห้าทุ่ม ยิ้มดีใจ ต้องโทรหาตลอดนะ
ได้
แน่นะ
แหละ
เออไม่มีคนอื่นแล้วนะ
ไม่มีก็
ถ้ามีโกรธ
อืมอุ๋มน่าจะมากับเจ๊หมิวก็ได้
โอเค
อืมกิมก็มากับแฟนมั้ง
แน่ โอเคห้ามกินเหล้านะ
โอเค กินน้ำโค้ก
เออ เอออย่าให้รู้อย่าให้รู้
อืมกินน้ำโค้ก